We gon' show out. Smoother than a fresh drop. Skip it.
สวัสดีครับก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับคุณพัฒน์แพรวซานะครับ วันนี้เราก็จะมากระโดดตอนนี้กัน เอิมก็ใช่กระโดดนะนะ โอ้ shit เมื่อกี้กูเกือบตกแล้ว กระโดด เป็นเกมที่ให้เรากระโดดอย่างเดียวเลย รู้สึกเซ็งเป็นบ้าเลย กระโดด อ้าย จะมีใครกระโดดไปไหม แขวนโอ้โหแขวนกินแขวนกิน guys แขวนกิน What is epic มันรู้ได้ไงว่าไอ้แขวนกวินหน้าอ้วนนั่นน่ะ มันมี skin มาด้วยฆาตกร ฆาตกรมันคืออะไรวะ กูไม่รู้ ให้ลุกหาเอาอยู่ ว่าใครจะไปก่อน อันนี้ไปก่อน แกะตาทุกคน กูไม่ไปเว้ย กูไม่ใช่นักเสียสละอยู่แล้ว แต่กูเป็นนักถ่ายคลิปเว้ย มึงรู้เปล่าฮะ แค่โคหัวหน้าเนี่ยผมไปให้แทนเลย เอาอันนี้ให้ไปให้ละ หัวหน้างั้นกูไม่ตายแล้วกัน กูกระโดดได้ไม่ดี เจแตกไปหนึ่ง ผมทายว่าน่าจะตนนี้นะ เอาเอาตกลงไปเอง <laughs> อย่างโง่เลย ถ้ากระโดดก็กระโดดไปที่ที่ผิดดิ เจดหัวหน้าเราตาย แล้วอันนี้ใครจะให้เงินเราวะเนี่ยโหย ถ้าใครไปถึงตรงนั้นได้คือพระเจ้ากันเลยทีเดียวนะครับ แต่เรานั้นไม่ระดับพระเจ้า เดท เดทไปสองคนแล้วนะ แล้วจะมีใครไปไหม เฮ้ย ไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลย ไปดิ งั้นเปลี่ยนจุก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  กูเล่น เอ้า มึงกระโดดไปตายทำไมวะ ถ้ามึงกระโดดมึงก็ไปกระโดดไปทางนี้ดิไม่ใช่กระโดดตกลงไปตรงนั้น ถ้ากระโดดตกลงไปตรงนั้นนี่คือแบบเวียนคนมากๆเลยนะครับเวียนคน เออเราไม่ถึงครึ่งเลยอะไอพวกนั้นถึงครึ่งหมดละ ชุบ กระโดดสิเพื่อนกระโดด guys this jump jump oh shit เกือบแล้วไหม เจดกูว่าแล้วต้องทางนี้ทางนี้ใช่ไหมกูจะนี่อะเจด ขนาดกูยังเป็นหัวหน้าสวิตเกมกูยังแตกเลย ทางนี้กูจะไปอะไร จะรออะไรครับสุ่มเลย โอ้กูได้ของกาก กูสุ่มอีกครับผมไม่รู้ครับจะได้ ว้าว มันเป็นอะไรที่พิเศษมากเลยอ่ะจอร์ด พอเราต้นแต่งตัวตรงไหนวะพิเศษเงิน กดตัวไหนอ่ะเฮ้ยแต่งตัวไม่เป็น guys กดนี่กดนี่ไง อ่าฮะเก๋แล้ว นี่เราคือเสือ guys รู้จักไหม กระโดด ตาย กระโดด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  guys อ้าวเฮ้ยแค่เหยียบแค่กระดกกระจกก็แตกแล้ว เป็นเกมที่อ่อนหัดมาก นั่นนะกระโดดจ้ากระจกตกแล้วโอ้โห โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนดีไหมวะคลิปสั้นๆมันไม่สนุกอะเอ๊ะคลิปสั้นๆมันไม่สนุก กระโดดกระโดด easy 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 เอาเจ๋ ตาย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ครูหันไม่ได้ โอเคก็ปิดคลิปแล้วนะเออ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับไม่งั้นผมขี้เกียจตัดต่ออีกนะโอเคแค่นี้นะ